สวัสดีค่ะกัญญพัฒน์ใจประชานะคะ จะมาแนะนำวิธีการใช้โสมแดงนะคะ เพราะว่าที่สวนเมื่อก่อนนี้นะคะ ดินเสียค่ะ เราใช้ของอย่างอื่นมาหลายทุกเครือข่ายนะคะทุกเครือข่าย พอเรามารู้จักกับโสมแดงนะคะ พอใช้แล้วรู้สึกว่าประทับใจค่ะ รู้สึกว่าที่สวนมันฟื้นฟูดีค่ะ ใบดีลำต้นแข็งแรงอะไรอย่างนี้ค่ะ ที่สำคัญมันได้สุขภาพเราด้วยค่ะ อันนี้สำหรับประสบการณ์ของกัญญพัฒน์นะคะที่ใช้มาค่ะ พอมาใช้โสมแดงแล้วมันดีค่ะดี และก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องชาวเกษตรกรนะคะ หันมาใช้โสมแดงค่ะ เป็นอาหารพืช ชีวภาพค่ะ ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายของเราค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะโสมแดงค่ะ
ครับ ครับแล้วผลผลิตของทุเรียนเนี่ยดีไหมครับ
ดีค่ะ ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนนี้เคยใช้หลายหลายอย่างมาค่ะ มันไม่ดีขึ้น พอเรามาใช้โสมแดงแล้วมันดีค่ะ ดีแบบทุเรียนฟื้นฟูเร็วค่ะ แปลกหูแปลกตาได้เลยค่ะ ลองเอาไปฉีดพ่นนะคะ ขอแนะนำค่ะ พี่น้องเอาไปทดลองใช้ก่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าจะได้เห็นผลค่ะ